มาจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแนวกินจ้า หน้าตามันสิเป็นแบบใดไปลุ้นกันนะจ้า เอามาผัดเนื้อให้มันสุกกันจ้า คนคนเล่คนเล่ พอหมูมันได้ที่แล้ว เราก็ใส่รสดีมันจ้า ตามด้วยอายิโนะโมะโต๊ะ ชูรส น้ำมันหอยจ้า น้ำตาลจ้า ใส่ไปพอประมาณนี้จ้า ปิดท้ายด้วยน้ำปลา เราก็ตามด้วยผักจ้า
ผัดน้องปอยได้ที่ละจ้า ค่ะพี่น้องคะ ผัดผักรวมมิตรค่ะ เป็นอันที่เรียบร้อยจ้า ไปกินกับน้องปอยได้เลยจ้า
เราจะมาชิมผัด ผัดหยังเกาะ ผัดผักของน้องปอยด้วยจ้า อร่อยมากจ้ะพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยม
น้องปอยผัดเทื่อแรกจ้า นี่พี่ปามยกโป้ให้เลย น้องปอย พี่ปามว่าอร่อยจ้า ผัดผัก ผัดผักมาเบิ่งหน้าตาใกล้ๆ นะคะ ผัดผักกับข้าวสวยร้อนๆ จ้า อร่อยใช่ไหมน้องปาล์ม เยี่ยม
อร่อยมากค่ะ
อ้าว <laughs> หน้าตาคนผัดเยี่ยม สุดยอดจ้า นี่แหละ